ประเด็นแรกที่วันนี้ทางผู้ว่าระยองได้แถลงข่าวร่วมกับทางรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขหมอตีสาธิตปิตุเตชะนะครับวันนี้ทางผู้ว่าระยองเองอัปเดตสถานการณ์ในพื้นที่ว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก สี่สิบเก้า ราย แต่ว่าต้องมีการรอผลตรวจยืนยันจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ หก จังหวัดระยอง เพื่อตรวจยืนยันผลอีกครั้งนะครับทำให้ณตอนนี้นะฮะยืนยันว่าตัวเลขของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ระยองเองยังอยู่ที่ สามสิบหก ราย นั่นหมายความว่าถ้าผล ตรวจซ้ำออกมายืนยันว่า สี่สิบเก้า คนติดโควิด สิบเก้า จริง
ค่ะ
จะทำให้ระยองตัวเลขจะขยับขึ้นไป แปดสิบห้า รายเลยนะครับ ส่วนการเตรียมความพร้อมตอนนี้ครับได้มีการสั่งเตรียมพร้อมโรงพยาบาล สาม แห่งในพื้นที่ของระยอง ก็คือโรงพยาบาลระยอง โรงพยาบาลแกลง โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา มาบตาพุธไว้รองรับผู้ป่วยแล้วนะครับ พร้อมทั้งเตรียมหาพื้นที่จัดเตรียมโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับถ้าสถานการณ์การระบาดเกิดความรุนแรงครับ
ตัวเลขในวันสองวันเนี่ยอาจจะมีโอกาส นะครับ ที่จะมียอดสูง นะครับเพราะตอนนี้เรากำลัง ที่ท่านรัฐมนตรีใช้คำว่าไล่ตะครุบ นะครับว่าว่าคือเราพยายามหาคนที่ป่วยให้มากที่สุดเมื่อเรา หาตรงนี้ได้เราก็จะสามารถควบคุมพื้นที่ได้เร็วขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นกราบเรียนนะครับทุกท่าน ที่รู้ตัวว่าเกี่ยวข้องรีบมาตรวจนะครับจะมาตรวจที่เนินอุไรที่ที่เราบอกนี่นะครับวันละสี่ร้อยเคส หรือว่าจะไปตามโรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน นะครับได้หมดนะครับไปชี้แจงเขาว่าเรามีความเสี่ยงยังไง นะครับคุณหมอคุณพยาบาลจะ วินิจฉัยให้ท่านว่าท่านสมควรจะตรวจไหม
ท่านผู้ว่าส่งสัญญาณแล้วนะว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้ามีโอกาสที่ผู้ติดเชื้อในพื้นที่จะขยับเพิ่มขึ้นเนี่ยนะฮะส่วนการล็อกดาวน์พื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงของระยองเองคำถามมากมายพุ่งตรงไปยังจังหวัดนะครับทางจังหวัดยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีการล็อกดาวน์นะฮะแต่มีจุดเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังก็คือเขตอำเภอเมืองครับก็มีการประกาศจากทางสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีก่อนหน้านี้นะครับที่ออกมาเตือนประชาชนที่เดินทางมายังสถานที่ลักลอบการเล่นพนันนะฮะสถานีขนส่งอำเภอเมืองระยองให้คุณผู้ชมดูภาพทางหน้าจอเนี่ยนะครับคือโซนที่มีการระบุว่าเป็นพื้นที่ที่เปิดบ่อนเนี่ยอยู่บขสเก่า
อืมหนาแน่นเลยแถวนั้นนะ
อยู่บขสเก่า
คนเยอะเลยนะคะ
เออแล้วมันใจกลางเมืองอ่ะนะฮะอยู่อำเภอเมืองระยองนะครับตอนนี้ก็มีการสั่งให้คนที่เดินทางไปที่นี่เฝ้าดูอาการตัวเองอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งทางจังหวัดระยองก็มีการปิดสถานที่ที่เป็นจุดเสี่ยงต่อการระบาดของโรคนะครับในเขตอำเภอเมืองระยองเท่านั้นนะครับส่วนพื้นที่เขตอื่นของจังหวัดระยองไม่ได้มีการสั่งปิดแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
ทางจังหวัดบอกยังมาเที่ยวได้ตามปกติแต่ว่าขอความร่วมมือทุกคนปฏิบัติตามมาตรการของทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะฮะ แล้ววันนี้ครับที่รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขได้ลงพื้นที่ไปแถลงข่าวด้วยหมอตีสาธิตปิตุเตชะนะครับก็บอกว่าได้สั่งระดมบุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัดสนับสนุนเพื่อตรวจหาเชื้อกลุ่มเสี่ยงแล้วก็วันอังคารที่จะถึงนี้ครับรถตรวจโควิด สิบเก้า พระราชทานก็จะลงพื้นที่สนับสนุนอีกแรงหนึ่งก็จะมีการเปิดศูนย์ call center เพื่อรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ข้อมูลจากประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดระยองด้วยคือถ้าใครรู้เบาะแส รู้ว่ามีใครต้องสงสัยนี้ทางสาธารณสุขบอกยินดีเลยร้องเรียนมาที่ศูนย์ดังกล่าวได้เลยนะครับเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาแล้วก็ยับยั้งการระบาดโดยเร็วแล้วก็ขอความร่วมมือคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงไปตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ตอนนี้มีการตั้งจุดบริการอยู่ที่บริเวณตลาดเนินอุไรสวนศรีเมืองแล้วก็ไปแจ้งขอตรวจที่โรงพยาบาลของรัฐได้ทุกแห่งเลยนะครับขณะที่ผู้ป่วยทั้งหมดตอนนี้อยู่ในความดูแลแล้วก็รับการรักษาที่ภาพรวมเนี่ยอาการทั้งหมดเนี่ยไม่รุนแรงนะฮะ
ค่ะ อันนี้มีความเคลื่อนไหวจากสสระยองด้วยค่ะนายแพทย์บัญญัติเจตนจันทร์นะคะสสระยองเขตสองพรรคประชาธิปัตย์ตั้งโต๊ะแถลงต่อสื่อมวลชนเลยบอกฝากข้อความนี้ไปถึงผู้ใหญ่สามท่านหนึ่งคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติสองพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกที่ดูแลฝ่ายความมั่นคงและสามพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยค่ะที่ดูแลฝ่ายปกครอง ไปร้องเรียนเรื่องบ่อนนี่แหละค่ะหลังจากที่ปล่อยให้มีการลักลอบเปิดบ่อนการพนันในจังหวัดระยองจนเป็นต้นเหตุของการแพร่ระบาดก่อนหน้านี้คุณหมอคนนี้เขาเคยตั้งกระทู้ถามในสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วแต่บอกไม่เห็นมีความคืบหน้าเลยในการแก้ไขหรือปราบปรามจริงจังนะคะแถมยังปล่อยปละละเลยให้มีการเปิดเล่นกันโจงครึ่มจึงอยากเรียกร้องให้ทั้งสามท่านลงโทษและเอาจริงกับบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
แต่เหตุใดนะครับตั้งแต่โควิดครั้งแรกที่มีการแพร่ระบาดแล้วก็มีการบุกทลายบ่อนการพนันที่มาบตาพุธ จนมาถึง เดือนธันวาเนี่ยนะครับจึงยังมีบ่อนการพนันเกิดขึ้นอยู่ แล้วก็เป็นแหล่งแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ระยอง จนทำให้จังหวัดระยองเนี่ยติดอันดับ ผู้ติดเชื้อโควิดอันดับสองของประเทศรองจากสมุทรสาคร และผู้ติดเชื้อเกือบทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้อที่สืบเนื่องจากบ่อนการพนันนะครับผมเอง ในฐานะของผู้แทนพี่น้องชาวระยอง รู้สึก เป็นห่วงสุขภาพและเป็นห่วงเศรษฐกิจสังคมการท่องเที่ยวของระยองเป็นอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนเนี่ย กล่าวตำหนิรัฐบาล นะครับผมเองก็เป็นสส พรรคร่วมรัฐบาล แต่ด้วยความห่วงใยจึงต้องนำความจริงมาบอกรัฐบาล
<laughs> ส่วนฟากของเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง วันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองลงพื้นที่ที่ระยองเลยนะครับไปติดตามสถานการณ์การระบาดแล้วก็มอบนโยบายกวาดล้างโดยเฉพาะเรื่องอบายมุขบ่อนการพนันแล้วก็ให้สอบต้นตอการแพร่ระบาดว่าเกิดจากบ่อนการพนันในพื้นที่ระยองจริงหรือไม่ท่านบอกแบบนี้นะโอ้โหแต่ว่านี้คุณผู้ชมหลายเสียงหลายคำถามพุ่งตรงไปยังตำรวจในพื้นที่
อืม ค่ะ ค่ะ
นะ
รู้เห็นหรือเปล่านะคะเอาไปฟัง
เพราะท่านเป็นภาคสองไงอยู่ในอยู่ในพื้นที่แต่ว่าก็ยังเป็นผู้บังคับบัญชา
ค่ะ อืม
ระดับสูงขึ้นมาแต่ถ้าไปโฟกัสใน ภูธรจังหวัด
ค่ะ
วันนี้ครับผู้บัญชาการ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองนะพูดถึงเรื่องนี้นะครับท่านบอกเป็นเรื่องของการสอบสวนโรคและการสื่อสาร
อืม
ยอมรับอาจจะเป็นลักษณะ การแอบลักลอบเล่นกันเอง
ค่ะ
ไม่ใช่การเปิดเล่นเป็นบ่อน เอาไปฟังเรื่องนี้จากทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองกันครับ
เข้าใจพูดมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ไม่มีมีไม่ได้โอ้มีมีได้ที่ไหนล่ะบอกคือท่านท่านเป็นนโยบายท่านผบผบท่านนี้ด้วยนะครับท่านผบ
ผู้การยืนยันว่าในระยองไม่มีบ่อนแน่นอน
ไม่
แล้วที่เขาบอกเขาติดเชื้อมาจากบ่อนนั้นก็ไม่
ปรากฏเวลาเขาสอบสวนโรคในการสื่อสาร สื่อสารที่ว่าคุณนี่เขาก็รู้ว่าเนี่ยชอบชอบเล่น คราวนี้ไอ้การที่เขาไปแอบลักลอบเล่นอะไรกันอย่างนี้บางทีบางครั้งเขาก็อาจจะความหมายอาจจะไปอย่างนั้นอะไรเงี้ย
นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาเรื่องราวนี้ไปบอกต่อผู้ว่าก่อน
ใช่เดี๋ยวผมจะต้องเอาเรื่องนี้ให้ผู้ว่าเข้าใจผู้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นผู้ว่าไปเหมารวมนี้ไม่ได้เข้าใจไหมฮะเพราะมันไม่ใช่ไงเพราะนั้นคนที่ติดไอ้สามสิบไอ้แค่หนึ่งบวกหนึ่งบวกหกมันแค่เจ็ดคนเองที่พวกชอบเล่นพวกเนี้ย
ยืนยันเสียงแข็งว่าไม่มีนะฮะเดี๋ยวสามวันนับจากนี้รู้กันเพราะอะไรเพราะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้จเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถครับตรวจสอบข้อเท็จจริงบ่อนในพื้นที่ทางตำรวจบอกเลยนะหลังร้านนำชัยพัทยาเหนืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ตั้งแต่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วก็ยังมีบ่อนใกล้กับบขสระยอง
ค่ะ
จนเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า จะมีการจัดชุดจเรตำรวจนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและให้รายงานผลสามวันเพื่อรายงานต่อผบตรนะครับผบตรคาดโทษครับถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าท้องที่ไหนปล่อยปละละเลยให้มีการเปิดบ่อนการพนันซึ่งเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จะดำเนินการทางวินัยและปกครองกับหัวหน้าหน่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบอย่างเด็ดขาดจะอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้อันนะสรุปตอนนี้
ค่ะ
ยังไม่มีการย้ายคนในพื้นที่แต่อย่างใดนะ
แต่ก็สามวันเท่านั้นนะยังไม่พ้นปีใหม่เลยเดี๋ยวได้รู้กันนะคะว่าจะถูกลงโทษหรือเปล่านะคะ
ฮะ อีกด้านหนึ่งที่สภาครับวันนี้โอ้โหกลายเป็นเรื่องร้อนนะเพราะมีผลตรวจออกมายืนยันแล้วว่ามีชายคนหนึ่งไปร่วมประชุมอนุกรรมาธิการติดโควิด
ค่ะ
สิบเเก้า ได้รับคำยืนยันจากทางคุณหมอสุกิจอัตโถปกรณ์นะครับที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรที่พูดถึงประเด็นนี้นะครับบอกว่าทราบเรื่องนี้จากเลขาธิการสภาแล้วก็ได้รายงานให้ทางประธานสภาคุณชวนหลีกภัยรับทราบแล้วแต่ว่ายังไม่มีคำสั่งใดๆออกมาเพราะตอนนี้คุณชวนอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับก็ ยืนยันว่าตอนนี้ไม่มีอะไรน่าวิตกสำหรับสภานะครับคนที่สัมผัสก็ให้ work from home ไปนะครับในส่วนของรัฐสภาจะมีการ big cleaning ก่อนที่จะมีการเปิดประชุมในช่วงหลังปีใหม่อีกครั้งส่วนจะเป็นวันไหนนั้นคงต้องหาเวลาวันที่เหมาะสมหลังจากที่ได้ทำไปก่อนหน้านี้แล้วโดยเฉพาะห้องประชุมใหญ่ห้องประชุมกรรมาธิการนะครับและล่าสุดคุณหมอสุกิจเองก็ยืนยันนะครับว่าผลตรวจเนี่ยออกมาแล้วยืนยันว่าชายคนดังกล่าวเข้ามาร่วมประชุมอนุกรรมาธิการที่เป็นอนุกรรมาธิการพนันออนไลน์ในสภา
อือหือ
ติดโควิด สิบเก้า ผลยืนยันออกมาแล้วว่าติดจริงนะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ก็ไม่ต้องไปเชื่อมโยงเรื่องพนันออนไลน์กับเรื่องบ่อนอะไรนะก็คือก็เขาเดินทางไปก็เลยติดนะคะ อ่ะพาคุณผู้ชมไปดูสถานที่จริงกันเลยดีกว่าค่ะผู้สื่อข่าวของเราลงไปกับผู้กำกับการสภ.เมืองระยองนะคะอันนี้คือบ่อนต้นเหตุเลยค่ะที่เกิดการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่คนระยองผวาอยู่ในขณะนี้เมื่อกี้บอกอยู่บขสเก่า
อืม
เจาะลึกไปอีกมันอยู่ด้านหลังร้านขายเนื้อสัตว์แล้วก็อาหารแปรรูปยี่ห้อดังเลยนะคะตรงนั้นเขาเรียกว่าบขสเก่าหรืออาจจะเรียกว่าตลาดศูนย์การค้าระยองก็ได้เป็น เป็นห้องโถงใหญ่ๆไม่มีอะไรเลยคุณสุทธิวัฒน์ไม่มีสิ่งของโต๊ะอะไรมีแค่แอร์ขนาดสองตันสองตัวติดที่เพดานห้องขนาดยี่สิบคูณยี่สิบเมตรนะคะมีห้องเล็กด้านข้างกั้นกระจกหนึ่งห้องแล้วก็ห้องหลังติดกันอีกสองห้องขนาดสี่คูณหกเมตรมีแผ่นลวดลายติดที่ห้องเล็กก็คือไม่พบใครไม่มีของไม่มีใครอยู่ในนั้นค่ะ
อืม
ทางพันตำรวจเอกพรัชรุตวัชระธนโยธินนะคะผู้กำกับการสภ.เมืองระยองที่นำไปนี่แหละค่ะ
ครับทางเราก็ตำรวจสภ.เมืองระยองนะครับ
บอกก็ หลังจากเดินทางไปตรวจแล้วไม่มีการเล่นพนันตามที่เป็นข่าวและสภาพสถานที่แห่งนี้
ก็ได้มาตรวจสอบตาม ที่เป็นข่าวทางโซเชียลนะครับ
น่าจะเป็นโกดังที่เก็บของ
ที่
อ่ะเดี๋ยวตำรวจต้องดำเนินการยังไงต่อไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ได้มาทำการตรวจสอบแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าเอ่อไม่ไม่มีการ เล่นการพนันนะครับ ผมที่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ ส่วนที่เป็นข่าวที่ติดโควิดไปในข่าวที่ออกไปประมาณหกคนนะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นการเกี่ยวกับการลักลอบเล่นการพนันกันนะครับ ผม ทางตำรวจเราสภ.เมืองระยองนะครับ ก็มีการกวดขันจับกุมเรื่องการพนันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านป้องกันปราบปรามสืบสวนแล้วก็ชุดเฉพาะกิจนะครับ จับกุมสามเดือนที่ย้อนหลังที่ผ่านมาเราเราสามารถจับกุมได้ทั้งหมด เก้าสิบแปด คดีนะเรามีการกวดขันจับกุมคดีเกี่ยวกับลักลอบเล่นการพนันตลอดนะครับ
อืม ให้ความเป็นธรรมเจ้าหน้าที่นะฮะเพราะทางเจ้าหน้าที่บอกว่าตรวจแล้ว
ค่ะ เข้าไปแล้วไม่เจอ
ไม่ใช่บ่อนนะแต่ว่าจะเป็นบ่อนไม่บ่อนเนี่ยจริงๆคนในพื้นที่น่าจะรู้ดี
อ่า หรืออาจจะเป็นบ่อนลอยนี่คุณผู้ชมให้คำศัพท์นี้มานะคะก็คือมันก็ย้ายไปได้ทุกที่
อ่าเปิดเปิดปิดปิด